นางสุพัฒน์กองปัญญานะคะ
ครับผม
ถวายปู่500แม่ครู200ยิ้ม200นางน้อย100ค่ะอันนี้ก็100ทำบุญ
ขอบคุณครับ มัน
ค่ะหลายผู้หลายคนนะคะเพิ่นร่วมบุญมาเอาอันนี้ใส่ถ้าขึ้นให้ปู่ วันที่วันเกิดเนาะ ค่ะแม่ครูก็บอกบุญไว้นะคะ วันที่29นะคะวัดป่าบ้านมืดร่วมสร้างมหาเจดีย์คือเก่าสะสมสร้างบุญไปนะคะสร้างเสยก็ทำงานบ่หยุดบ่หย่อนเนาะค่ะเพราะว่า ก็บ่นานเกินรอเนาะค่ะจักหน่อยก็สิได้ฉลองแล้วล่ะใกล้สิเห็นผลสำเร็จนะคะแต่ว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะตามงบนั่นล่ะ ค่ะแม่ครูก็มีน้อยแม่ครูก็เฮ็ดไปน้อยมีหลายก็เฮ็ดไปหลายเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ขาดเนาะค่ะเดือนละ2เที่ยเนาะค่ะเฮ็ดถวาย สร้างเนาะค่ะร่วมสร้างร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเทิงพร้อมกับแดนนรกมันใกล้แล้วล่ะติเฮียนแดนนรก
ยังจ้ะ
<laughs> แดนนรกก็เหลือแด่อยู่
เยอะ
ค่ะเก็บเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดควบคู่ไปเพราะว่ามีสร้างผู้เดียวสร้างผู้เดียวที่รับไว้อะนะ
ครับ
ก็เลยปู่ว่าบ่จะต้องด่วนว่าซั่นปู่ว่า
เขียนชื่อ
ให้ว่าบ่ต้องรีบค่อยเป็นค่อยไปให้เพิ่นได้ร่วมบุญนำให้เพิ่นได้สร้างบุญไปนำกันเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้บ่มีโอกาสอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ร่วมบุญมาผู้ละ100 200ค่ะผู้ละ17บาท97ก็มีติมากน้อยมื้อนี้
อ่า
<laughs> ค่ะบ่เป็นหยังนะคะเพราะว่าเราก็เฮ็ดตามงบเรามีนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะการทำบุญเราก็บ่ได้ ถือว่าไปเรี่ยไรไผเนาะค่ะเพื่อให้เฮ็ดออกจากจิตจากใจเราพอใจอยากเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ก็จั่งทักมานะคะก็คันเราบ่พอใจเฮ็ดก็บ่เป็นหยังเราก็เบิ่งซื่อๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บ่นั่นบ่ได้บีบบังคับกันค่ะก็มีผ้าไหมนะคะเพิ่น ถวายปู่บ่ผู้ใดก็แม่
แม่ แม่บายศรี
ของแม่บายศรีบ่
อืม
ค่ะ
บายศรี
ยาย
ปู่ใหญ่
คุณแม่ยายทองคุณแม่ทองดีนะคะเวียงพัดนะคะ คุณแม่บายศรีร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่นะคะซึ่งผ้าไหมเนาะค่ะเพิ่นฝากมาสูทปู่ อันแล้วแล้วได้ยิ้มบ่ทันใส่เบิ่งเพิ่นตัดใหญ่ๆเพิ่นอันแต่เป็นผ้าไหมผ้านี่ล่ะ
อ๋อครับผม ครับ
เป็นผ้าแพรเป็นผ้าลายผ้าแพรน่ะนี่ล่ะ
ครับ
ทำไมงามเลย
ผ้าไหมใส่เขาแล้วเดี๋ยวแม่ครูสิใส่ให้ยิ้มถ่ายรูปเบิ่งยังมันสิใหญ่คักบานเพ้อเวอ
ครับ <chuckles>
เฮ็ดให้ใส่สบายปู่ให้ปู่เต้นว่าซั่นคือมันสิลากดินบ่ใหญ่ใหญ่อีหลี
<chuckles> ครับ
ผ้าแพรเพิ่นเอามาผืนบักใหญ่เลยค่ะแม่ครูก็เลยไปตัดแต่เป็นไหมแท้ค่ะ
ครับ
นี่ก็ไหมคือกันเนาะค่ะ
ไม่แท้
หลายชุดอยู่ตัดมาของปู่3ชุดล้วนๆเลยของปู่มีแต่ว่าบอกว่าบ่ให้ตัดอึดอัดนะเพิ่นก็เลยเฮ็ดใหญ่ <laughs> บัดนี้ผู้ใหญ่ก็ใหญ่เติมบาดนี้ บ่เป็นหยังดอกเนาะว่าแต่ปู่เราว่าชุดเราสิเก่าเราเปลี่ยนชุดใหม่เราว่าให้ใส่ชุดใหม่แด่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาผ้าไหมมาให้นะคะ ค่ะขอขอบคุณขอบคุณ FC หลายๆนะคะที่ร่วมบุญมาสู่ผู้ทุกคน ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยวันที่1มีนาสุขุสุคนเด้อค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
มื้ออื่นนี้มาฆบูชา
มื้อนี้ โอ้มื้ออื่นวันพระนะคะมื้ออื่นวันพระแม่ครูก็สิได้หยุดเด้อค่ะเด้อหาแขกไปไทมาเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะมื้ออื่นบอกไว้วันพระมื้ออื่นวันมาฆบูชา
วันมาฆบูชา
ค่ะเป็นวันมาฆบูชาพอดีก็ได้ถ่าย MV รอติดตามเด้อค่ะเด้อ อันชุดใหม่ของไอ้นิดกับของแม่ครูนั่นล่ะค่ะอ้อมกอดมือสังหารคิดฮอดมือสังหารนะคะถ่าย MV มื้ออื่นนะคะ
ครับผม
บ่นานเกินรออาทิตย์เดียวได้เบิ่งนะคะได้เบิ่งภาพสวยๆงามๆพระเอกนางเอกนะคะสุดเศร้าแล้วก็สุดซึ้ง
ครับ
<laughs> ค่ะรอติดตามเด้อค่ะเด้อ
เขียนชื่อเขาบ่ถูก
โอ้เด็กเสียงไม่ปั่นหลายคนเนาะ เขียนสองคืนก็ได้
ตาก็ลาย
สาธุสาธุสาธุ
เออ นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าปู่พุ่มปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าข้าเจ้าบ้านเจ้าของสักการะกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์ วันนี้ไม่ใช่วันศีลแต่พรุ่งนี้เป็นวันพระ เรื่องชิ้นน้อยชิ้นน้อยเรื่องจะเป็นบ้าเรื่อง
ครับปู ครับ
แต่ว่าส่วนมากเขาอยากเป็นบ้าเรื่องว่าชิ้นน้อยเรื่อง
<laughs>
ผู้บางคนเนี่ยบ้ากับบ้าเพราะพ่อปวดหรอกเรื่อง
ครับปู
เขาเกี่ยวไปปวดก็คือบ่บ้าไงเรื่อง
ครับ
ขั้นว่าบ่เอาไปปัวมันก็คือปวง ปวงว่าว่าบ่ไปเรื่อง
<chuckles>
หาได้เทือน เอาแน่บ่ได้เรื่องเด้อ
ครับปู
ระวังมันตอดเรื่อง ให้แค่กระตอดคนรู้เรื่องแม่งอันนี้ แม่แต่เกีย พ่อบอกให้ผู้ใดคือเดี๋ยวมาหาเหียน
<chuckles>
ก็บอกให้ผู้ใดคนนั่นละ เมื่อวานลูกกือไปหยังก็เมื่อวานนี่ลูกกือ
กินกล้วยดึกครับปู่
โอ้ ลืมผู้ใดเบื่อนั่นลูกกือพอลืม
ครับ <chuckles> ยิ้มกับคนสวนปู
มันลืมเมื่อคืนเนาะ มันยืมก็มันยืมแค่ไผ ว่ามันยืมแค่อีใบบุญหน้าแค่คือกันยืมแต่คือนะยืมเนาะ
ครับ
พวกนั้นก็คือนายเนาะโอ้ คือมันคือกันที่ขี้หนีรู้ไหมยืม หน้าอื้อมันคือลูกเฝือกแค่พอ แค่คนแต่ได้เขาว่าลูกเฝือกเรื่อง
ครับปู่
เมื่อวานได้กินข้าวรู้ไหม ว้ายข้าวขนาดเชื่อใครกินเท่าไหร่
จ้าปูต้มไก่
ครับ
กูบ่นมาว่าก็คืออย่างว่าว่าฉันจะกินนะเจ้าบ่มาเขาแจกเขาบ่ได้กิน
<laughs>
เขาบ่หาหันก็เถื่อว่าค่ะ เมื่อคู่กับบ่ว่างก็เห็นรู้แล้ววับวับเบิ่งเบิ่งเห็นแวบเดี๋ยวนี้แล้วว่าทำเมื่อคู่ก็ได้ว่าค่ะ ข้าวปลาอาหารบ่ทันได้กินก็คือว่าค่ะ หน้าชื่อปือโหงจังจะได้กินว่าค่ะแต่ว่าเขาก็บ่เป็นหยังดอกเขาก็ รู้จังคือละเบิ่งลูกเบิ่งหลานอยู่ว่าค่ะ หวดว่าให้เขาบ่ถือเลยเขาก็ว่าสิให้มันถือกูดอกมันบ่มาขอว่าค่ะ
ครับปู่
งวดนี้ขั้นเขามาจุดธูปจุดเทียนขอก็ว่าสิเขียนให้บ่คือละว่าท่านว่าจังซี่ไหมเอิ้ม
ครับปู่
ให้มาคู่ไปจุดธูปเด้อจะได้
ครับ
นั่นละ ปูบุญมาก ดูชื่อ ฐานนั่นน่ะดูฐานวันเมื่อคู่หลังไม้นั่นน่ะเด้อ
ครับปู่
ไปจุดธูปเอาเพิ่นสิให้รู้ดอก รู้หันบ่มันธรรมดาเด้อ
ครับปู่
ขั้นบ่ตรงบ่เขียนว่าซั่น
ครับเบ้อ
โอ้ยสิคุยเลยพอมา ว่าคนผู้นี้ขั้นมันบ่ตรงบ่เขียนหรือว่าขั้นบ่เขาเอาไว้
ครับปู่
มันเมาเว้าก็บ่จักมันขึ้น อย่างได้ยินบ่อย่าง
บ่จ้ะปู
อย่างบ่ได้ยินเขาเพิ่นปรึกษากันว่าเริ่ม
ครับ
เทิงเหียนเทิงเริ่มเมื่อคืนบ่สังเกตบ่
บ่ได้ยินครับปู่
พักกันเฮ็ดอีหยังไฟวับวับแวบแวบอยู่
<laughs>
มาคู่ไปทายความสวยบ่
ครับไทย
ไปทายหูว่าซั่นทายกับพากันทายเนี่ยเมื่อคืน
ครับ
แถบตาว่าซั่นเริ่ม ไฟช่วงนั่นน่ะ
ครับปู่
แต่ว่าผู้บุญมาว่าข้าเมื่อคู่มาจุดธูปก็สิเขียนให้ตรงๆรถดอกว่าท่านบ่ออกค้อมดอกข่อยว่ามันเจ้าว่า บ่รู้เรื่อง
ครับปู่
โอ้ ไปร้านหมอมือความเบาหลายอย่างเนาะ
ครับ
ถามว่าไปหาผู้น่ะผู้ดื้อน่ะ ก็เว้าอีกแบบอย่างหนึ่งเด้อ
ครับคนรอพอกันเด้อปู่
มาหาปู่ผมว่าก็แค่ ไปไงเด้อ
ครับปู่
โอ้คนผู้นี้คันบ่เนี่ยกินบ่เขียนให้คนหรือพระชา
<laughs>
ว่าอยากเห็นลูกคือ อยากเห็นคนท่าจังดิ แต่มันแม่งข้อปูตาเลยนะ แม่นบ่แม่นกะ พ่อตู่นั่นน่ะพูดน่ะว่าจะคืออะไรเรื่อง
อืม ครับปู่
คนเดียวบ้านหลังไม้คนบอกไงเนาะ
<laughs>
มือบ้านมือคลองดูแลคือหลายเนาะยืมบ่ดูยืม
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นพอใจว่าค่ะ เรียกบ้านหลังไม้กับนวลเจ้านั่นละว่าท่านว่า งอปู่ตานั่นละ เจ้าบ่เว้าให้เขากับบ่ฮู้จักดอกลูกหลานก็ได้ว่าท่าน ถามว่าปู่อยู่ตรงนั้นอยู่นานแล้วแต่ว่ามึงไผหูดอกว่าท่านถึงเวลาเจ้าของเพิ่นมาว่าค่ะกับเพิ่นกันเท่านั้นตัวว่าค่ะ ปู่ตาก็นั่งไป นั่งไป
ครับปู่
นั่งไปก็เห็นปู่บุญมานั่งพ่อว่อด้วย ว่าจะเฮือนได้ข้างดูเด้อมาเป่าให้กระดูกเราคือว่าค่ะ ว่าตัวเรียกตัวเบอร์เขาก็คงจักดูเด้อเขาก็บ่ได้ว่าเจ้าดอก <laughs> บ่ได้ก็ปู่ตาดอกว่าค่ะ
ครับ
เด็กน้อยเขาบ่ฮู้จักขอเขาก็เลยบ่มาเขียนมาขอเขาก็ได้ถือว่ากันยืม งวดว่าหันจำบ่ได้บ่งวดก็จะขึ้นบ้านใหม่
จำได้อยู่ครับปู่
มันก็ออกตรงๆเลยนะลูก
ครับ
คนลืมคือได้ งวดนี้เอาอย่างนี้อ่ะปู่ตา อ่ะ จะพนัน กับปู่ บุญมา อยู่นั่นเด้ออยู่ ฐานนั่น ว่าจะแม่นไหมเพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนให้มันแม่น แต่ว่าปู่ตาคือ แม่นทอเพิ่นบ่เพิ่นว่าก็คือระยืม
ครับ
เอาลองเบิ่งลองยืมเนาะต้องพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์
ครับปู่
เดี๋ยวพ่อจะให้แม่ครูไปจุดวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่23ใช่ไหม
ครับ
23 24 25เอาไปจุดวันที่28
ชุดวันที่28
ไปจุดวันที่28นะ จำไว้ก็เหียนเข้าเปิดเหียนจำไว้
ค่ะปู่
จำไว้อีนั่นน้อยเขียนไว้ข้าวเปิด จะให้แม่ครูไปจุดธูป คือบ้านหลังไม้แม่ครูนั่นน่ะ เอาธูปไปจุด ไปจุดให้แม่ครูเขียนทายไปเลยเอาแท่งได้กล่าวไปลูก ปู่ตาบ่เลือกให้ แต่ว่าปู่บุญมา จะเขียนให้ตัวตรงว่าช่าง ลองเบิ่งนะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นต้องดูด้วยตาฟังด้วยหูแล้วก็ดูด้วยตา ถ้างั้นก็ไม่รู้ อันนี้เอฟซีรวมบุญมาผ่านมาทางช่องยืม
ครับปู่
อ้าวลูกร้านร้ายกูร้ายคนผู้ละเล็กละหน่อยไปเนาะลูกเนาะไอ้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเดินจะเริ่ม อันนี้ก็เอฟซีผ่านมาทางช่องยืมนางเยาวรัตน์ขายน้อย ปู่ตาอวยพรว่าเกิดให้เด้อจ้าหนูเกิดวันที่เช้าคือแสดงว่าเกิดมื้ออื่นบอกเริ่ม
ครับปู่
ขอให้นางเยาวรัตน์ฉายน้อย ให้เจริญเจริญธรรมะขาดขึ้นแล้วลูกเด้อขอเข็นเว้นให้พัดให้พายออกไปมือจะซึ่งดีๆคำว่าในชีวิต ถ้าอยากเลี้ยงหมูลูกเด้อพอบ่มือปัจจุปัจจัยกะ พอจะเลี้ยงช่วยเด้อ17 บาท17เด้อลูกเด้อของขวัญวันเกิดปู่ตาให้แล้วนะ17 บาท
สาธุสาธุครับปู่
นางสุพัฒน์กองปัญญาถวายองค์ปู่ตาผมไม่คู่แล้วก็ให้ยืมให้นาคน้อยน้ำเอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องแตงโมนางละมุนสะพานรากร่วมสร้างเจดีย์1,000 บาทพร้อมกับให้เมื่อคู่น้ำให้ ตึกเมื่อคู่น้ำให้ยืมน้ำให้น้องไอ้แตงโมนาคน้อย ให้กระเรื่องกระเรื่องธรรมะค่ะขืนเด้อนางละมุนเด้อ แล้วก็นางมุกสิริคูณรู้พร้อมครอบครัวร่วมบุญมานำมาคู่ตึกปูจ่า1,000 บาทเมื่อครู300น้องวัน200ปัดว่าเนาะเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ ให้กระเริ่มไปนะผู้ใดก็ได้ นอโชปาริสัต ขานทอง ถวายใบคือหนึ่งคู่แก้บนเพิ่งค่ายน้ำมาพอจะรับให้เด้อลูกเด้อให้นางปริสัต ขวานทองให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไร้ถึงแล้วก็รวยๆพอรับให้เด้อบายคือก็ได้ รู้ดีมือแห้งบายบ่เป็นหยังหรอก คอยดูคอย ไปกันตัว คือหัวชักหัวขวมไปคือจังอื่นนั่งขายเหี้ย เนาะ ทั้งหยังเนาะลืมเนาะ เป็นเบื้องอย่างง่าย นอชกกุลาวงจำปาสะสมทางบุญ219ปู่จ๋าวันนี้ลูกขอ อีหยังสังหารหวยเนี่ย มันก็คือจะไปสังหารมั่ง อย่าให้หวยสังหารลูกเด้อ บัดได้แค่คือขอสังหารหวยอย่าให้หวยสังหารลูกก็ยืดแค่บักนี่กันแล้วมือสังหาร จะกินต้มมาม่าบ่ลูก โอ้ยนะคุณวรามันหาทางเบาอยู่เนาะ มันว่าจะให้หวยสังหารลูกแล้วลูกสิสังหารหวย ว่าอยู่เนาะเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าไปถามบักนึกเบิ่งว่ามันเคยผ่านว่ามือสังหาร เอาอย่างนี้อีนางกุมราบุจะฟังว่าถึงมานี่วันที่หนึ่งหรือ ถ้าจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมา พอจะบอกเจ้าชายนะอย่าไปรุ่งข้าที่พ่อให้โชคให้รับให้โชคให้มันก็คือจองตัวมือนี่แหละว่าค่ะ ตามที่อื่นพ่อก็อยากให้มา เอาก็คือ ขั้นมั่นใจจะของไหม ว่าจะมาได้ไม่ได้กูก็มา จองเลยมือนี่จองเลย หมายเรียกชิบเกิดน่ะจองไว้เลยขั้นนี้คือน่ะคือนักขุนว่าได้เขาจะงาม มือขั้นนี้เด้อ มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้จองไว้เลยขั้นนี้จริงนะ ชิบเกิดน่ะจองไว้ จะว่าพ่อว่าเรื่องนะคุณว่าได้ถือว่าถือกะขั้นใจจองไว้เลยชิบเกิดน่ะ
สิได้ปลดหนี้ปลดสินบ่ล่ะปู่17
เรื่องโพสต์นี่บ่เกี่ยวกันเรื่อง เพราะมันคนละหมวดอะไร
ครับ
ผู้บอกกับมือหนาคือบอกว่าเรื่อง ผู้คือผู้เป็นนักเรื่องคือกะมือหนาคือเรื่อง
ครับปู่
ถ้านักเรื่องกึ่งกะคือเรื่อง ขั้นบ่นักเรื่องกึ่งกะถอยเรื่องเด้อ ขั้นบ่ใจน่ะถอยไปถอยไปเรื่อง
ครับ
จะบอกน้ำมูก็เรื่อง
ครับ
ขั้นบ่นักเรื่อง นอโทคาริขาอุ่นแข็งคารวะองค์ปู่ตา500 บาท อ้าวให้อีนาง ชาลิขาอุ่นแข็งมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยรถจะลื่นน่ะคือขายง่ามไหล ขายบ่ได้กับพ่อไม่คู่บ่ใจว่าค่ะ แม่จะหรือบอกนั่งชาลิขา ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจ่ายให้เองไม่คุณติดหนี้เท่าไหร่19 บาทไม่หมด พ่อจ่ายไปเลย ประชา19ถือว่าพ่อกระจวกพ่อให้ไปเลย970นะเด้อมาเอาเลย970นะ พ่อใจให้พ่อใจ970อีนางชาลิขาบ้านตัวไหนจัดไป970คุณอย่างเรื่อง
ครับปู่
โอ้ปะค้ามาคู่เป็นเงิน19 บาทกระจอกกระจอกเรื่อง
ครับ
กระจอกมากเลยผู้ใจตกใจให้ก็ได้970ผู้นั้นคือใจครอบครัวเนาะเนาะ
ครับปู่
เมื่อจะเรื่องงั้นว่าใจเลย
ครับ
งั้นว่ากาจบเลย970นะแม่บอก
ครับ
ขาดตัวได้เรื่อง ไม่คู่เป็นแค่19แต่ว่าพ่อให้970ปุ่นขาดกันเนาะ
ครับปู่
ขาดกันกายเครื่องเลย ยายทองดีเวียงพัด คุณแม่บายสีร่วมข้างมหาเจดีย์